ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่แล้วเรามารู้แล้วนะครับในส่วนของส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบต่างๆในระบบจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวนะครับตอนนี้คลิปนี้นะครับเราจะมาดูว่าไอ้ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันมีหน้าที่นะหลักการทำงานของระบบจุดระเบิดนะครับมันทำงานยังไงนะครับก็มาดูนะครับ ในการทำงานระบบจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวจะมีอยู่2สภาวะครับเรียนสภาวะแรกคือสภาวะที่หน้าทองขาวมันปิดอยู่นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายขั้นตอนไปนะครับสภาวะที่2คือสภาวะที่หน้าทองขาวมันเริ่มเปิดหรือมันเปิดนั่นเองนะครับมาดู สภาวะแรกก่อนนะครับเมื่อ ผู้ขับขี่นะครับเปิดสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง on นะครับเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับนะจะไหลนะ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยขั้วบวกเนี่ยไหลผ่านฟิวส์นะครับผ่านสวิตช์กุญแจนี่สวิตช์กุญแจเราเปิดนะครับแล้วก็ไหลผ่านขดลวดปฐมภูมินะครับที่คอยล์จุดระเบิดเนี่ย ขดลวดปฐมภูมินะครับแล้วก็ ผ่านหน้าทองขาวลง ground ครบวงจรนะครับนักเรียนสังเกตดีๆนะครับในขณะที่ มีการนะครับมีไฟไหลผ่านขดลวดนะครับเนี่ยขดลวดตัวเนี้ยขดลวดของคอยล์จุดระเบิดเนี่ยขดลวดปฐมภูมินะครับ ในขณะที่มีไฟไหลผ่านขดลวดนะครับเรียนตรงนี้ครับมันมีเกิดการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กนะครับหลักการของสนามแม่เหล็กก็คือเมื่อมีไฟผ่านขดลวดนะครับนะมันเกิดการเหนี่ยวนำเพราะฉะนั้นพอมันเกิดการเหนี่ยวนำนะครับมันยังไม่เปิดนะ มันเกิดมาครบวงจรเพราะว่าหน้าทองขาวมันต่ออยู่นะครับนะมันเกิดการมันครบวงจรลง ground ครบวงจรนะครับไฟจากบวก ผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์กุญแจผ่านขดลวดนะครับแล้วก็ หน้าทองขาวต่อแล้วก็ลง ground นี่คือ step ที่1ตอนนี้ขดลวดเกิดการเหนี่ยวนำแล้วนะครับ ต่อไปสภาวะที่2คือสภาวะที่หน้าทองขาวเปิดนะครับ มาดู สภาวะที่2สภาวะที่หน้าทองขาวเปิดจะเปิดตอนไหนครับหน้าทองขาวยังไม่เปิดเพราะว่า เพลาลูกเบี้ยวเนี่ยครับยังไม่ได้ไปหมุนเตะ นะครับยังไม่ได้หมุนไปเตะให้หน้าทองขาวมันเปิดนะครับเมื่อหน้าทองขาวเปิดนะครับดูนะ ครูกดสตาร์ท แล้วลูกเบี้ยวเริ่มหมุนแล้วครับหมุนไปแล้วเตะหน้าทองขาวปึ้งเห็นไหมครับ นะหมุนไป ตรงนี้เกิดการเหนี่ยวนำนะครับนะตอนที่หน้าทองขาวต่ออยู่เกิดการเหนี่ยวนำพอหน้าทองขาวถูกลูกเบี้ยวเตะปึ้งเปิดประกายไฟจะออกที่หัวเทียนเลยนะครับออกที่หัวเทียนเลย นะมาดูใหม่นะ เดี๋ยวครูจะ stop ไว้นะครับ นะ เห็นไหมครับไม่ทัน นะครับพอเกิดการเหนี่ยวนำที่สนามแม่เหล็กนะครับนะแม่เหล็กเกิดการ ขดลวดเกิดการเหนี่ยวนำเสร็จลูกเบี้ยวเตะเปิดหน้าทองขาว เมื่อขณะที่ลูกเบี้ยวเตะเปิดหน้าทองขาวเนี่ยสนามแม่เหล็กเกิดการยุบตัวทันทีทันใดเกิดไฟแรงเคลื่อนสูงนะครับนะเกิดไฟแรงเคลื่อนสูงที่ขดลวดทุติยภูมิแล้วจ่ายไปที่หัวเทียนนั่นเองนะครับ ก็มาดู นะครับ หลักการของมันก็มีแค่ตอนหน้าทองขาวมันปิดกับหน้าทองขาวเปิดนะครับ เดี๋ยวคุณจะสต็อปทันหรือเปล่าไม่รู้ นะครับนี่ครับ หน้าทองขาวมันมาเตะ หน้าทองขาวมันเตะนะครับ ลูกเบี้ยวเตะหน้าทองขาวนะครับลูกเบี้ยวเตะหน้าทองขาว พอหน้าทองขาวเปิดเสร็จแล้วนะครับเกิดการเหนี่ยวนำ นะครับนะหน้าทองขาว เปิดปั๊บนะขดลวดเกิดการยุบตัวของสนามแม่เหล็กทันทีทันใดไฟแรงเคลื่อนสูงก็ไปเกิดที่หัวเทียนนั่นเองนะครับนี่คือหลักการทำงานของระบบจุดระเบิดนะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูนะค่อยๆดู